ก็จะเป็นลักษณะการแสดงของ หน้าตั๊กแตนนะคะส่วนมากก็จะเป็นตั๊กแตนตัวผู้นะคะก็จะไม่ไม่มีตั๊กแตนตัวเมียเนาะก็จะมีเพลงประกอบการ ร่ายรำเป็นท่าตั๊กแตนนะคะ พอเรามาในนิทรรศการในช่วงตรงนี้นะคะก็จะเป็นการแสดงของไหมนะคะไหมพื้นบ้านซึ่งชาวไทยเขมรนะคะได้มีการถักทอผ้าไหมตัวนี้นะคะขึ้นมาจาก ไหมจากธรรมชาติแล้วก็จากสีธรรมชาติซึ่งถือว่าไหมของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นไหมที่มีราคาแพงนะคะแล้วก็เป็นไหมที่ทำได้ยากแล้วก็มีกรรมวิธีในการย้อมไหมเนี่ยหลายขั้นตอนด้วยกันฉะนั้นไหมของชาวไทยเขมรก็ไปพ้องกับตำนานความเชื่อของ ตำนานพื้นถิ่นของชาวไทยเขมรอย่างเช่นตำนานเนียงดอกทมนะคะที่ปรากฏอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะคะจนกลายเป็นเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็ได้นำดารานะคะได้นำดารานักแสดงมาแสดงตำนานความเชื่อนะคะของอาณาจักรของโบราณซึ่งเคยมาปกครองอยู่ในอาณาจักรที่นี่นะคะหลายพันปีนะคะ นะคะฉะนั้นจากที่เราได้เห็นนะคะผ้าไหมในการแต่งกายของชาวเขมรนะคะของชาวไทยเขมรเนี่ยอันนี้ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดท้องถิ่นในการแต่งงานนะคะจะเป็นชุดของผู้ชายแล้วก็จะเป็นชุดของผู้หญิงพื้นบ้านนะคะถ้าสมัยแต่ก่อนใครที่สามารถแต่งงานแล้วก็ได้ใส่ชุดไหมได้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่น่าอิจฉามากเพราะว่าไหมเนี่ยกว่าจะทอได้กว่าจะดึงได้แล้วก็กว่าจะถักทอเป็นเป็นผ้าผืนหนึ่งขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยากมากฉะนั้นผู้หญิงในสมัยแต่ก่อนของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเขมรเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องทอผ้าไหมได้นะคะถ้าผู้หญิงไหนที่ทอผ้าไหมได้ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความรู้ความสามารถเป็นแม่เย่าเป็นแม่เรือนนั่นเองนะคะ อันดับต่อ